สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัว นะครับ แล้วก็ รวมจนถึงไม้ดอกไม้ประดับให้งามนะครับ โดยที่เราบ่ต้องได้ ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ งามแบบธรรมชาตินะครับ โดยการใช้ดินผสมปลูกที่มีธาตุอาหารสูงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการทำ ดินผสมปลูกที่มี ธาตุอาหารสูงนะครับช่วยให้ พืชผักของเรานั้น อุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะครับ อัตราส่วน ตัวแรกนะครับที่ผมใช้นะครับจะเป็นดิน ดินร่วนนะครับดินร่วนทั่วไปนะครับแล้วผมเอามาแล้วก็ผมเอาจอบสับๆให้ละเอียดนะครับ ก็บ่ต้องละเอียดตะใดนะครับ แล้วก็อัตราส่วนที่สองนี่จะเป็น ดินใบไม้หมักนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วิธีการทำไว้ให้นะครับ ก็ก็บ่ยากนะครับ บ้านเฮามันมีใบไม้นักอยู่แล้วนะครับเฮามาหมักทำปุ๋ยได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สามนี่จะเป็นแกลบนะครับแกลบรวมที่ผมได้จากการสีข้าวนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถหาได้นะครับตามโรงสีทั่วไปนะครับ ของผมนี่มันจะเป็นแกลบรวมก็คือมันจะมีแกลบหยาบแกลบละเอียดแล้วก็มีจมูกเข้าเข้าเปลี่ยนนะครับผสมด้วยนะครับ ผมเอาไปมักก่อนนะครับวิธีการมักก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูที่ลิงก์ได้นะครับ ก็จะเป็นผมใช้อัตราส่วนนี่ ประมาณหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ ใบไม้หมักนี่ก็ประมาณหนึ่งส่วนดินหนึ่งส่วนนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ ขี้ไก่หมักของผมนะครับเกิงส่วนนะครับ ก็ดูดูได้ตามลิงก์ได้นะครับ การหมักขี้ไก่นะครับ ถ้าบ่มีขี้ไก่ก็ใช้ขี้งัวหรือว่ามูลสัตว์ ปุ๋ยคอกอย่างอื่นแทนก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องเอาหมักก่อนนะครับเพราะว่าส่วนผสมเนี้ยถ้าผมผสมเรียบร้อยนะผมสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างจะต้องผ่านการหมักก่อนนะครับแล้วก็มารวมกันนะครับ แล้วเราก็เอาไปใช้งานได้เลยไปปลูกเอาไปใส่ต้นไม้รองก้นหลุมหรือว่าผสมแปลงปลูกพืชผักอีกนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ จะผสมรวมกันนะครับโดย วิธีการต่างๆของท่านผู้ชมจะใช้จอบหรือว่าจะใช้เสียมแบบผมนี่ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมใช้เสียมเพราะว่ามันมันผสมได้สะดวกนะครับแล้วก็ ง่ายตัวนะครับถ้าเจอดินก้อนใหญ่ๆก็สับให้ละเอียดหน่อยนะครับแต่ว่าบ่ถึงขั้นกับว่าต้องละเอียดเป็นผงนะครับ เพราะว่าข้อดีของดินที่เป็นก้อนเนี้ยมันจะทำให้ดินของเราโปร่งนะครับรากสามารถที่จะชอนชัยหาอาหารหรือว่ามันมาแน่นอะดินจะมาแน่นนะครับ ผสมรวมกันหลายๆรอบนะครับพลิก กลไปกลมาหลายๆรอบมันเข้ากันให้ดีนะครับเพราะถ้าเราผสมมาดีเนี่ย ปุ๋ยคอกมันจะค่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเวลาเราไปปลูกเลยเงี้ยมันจะเกมบางส่วนนะครับ ก็ผสมมันเข้ากันนะครับ ก็จะได้ ดินผสม หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ ดินผสมตัวนี้นะครับ ที่ผมชอบก็คือว่ามันเราไม่ต้องมาใช้ปุ๋ยเคมีใส่อะไรอย่างแล้วนะครับเราเวลาเราปลูกเนี่ย มันจะงามเลยนะครับพืชผักของเราไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยสีมันจะสดขึ้นมาเลยจะงามเลยแล้วก็ใบ อุดมสมบูรณ์ใบมันใบเขียวครับ โรคแมลงก็บ่ค่อยกวนนะครับมันจะสร้างภูมิต้านทานให้กับต้นไม้ของเรา สมบูรณ์แบบธรรมชาตินะครับแล้วเราประหยัดเงินตัวเรามาต้องมาใช้ปุ๋ยเคมีซึ่งมีราคาแพงเนี่ยครับ แล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ย เราก็สามารถใช้ใน ท้องถิ่นเราทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้หมัก ปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายหรือว่าขี้ไก่ครับที่เราเลี้ยงเนี่ยครับ ก็มาผสมกันใช้รวมกันนะครับ ทำให้เรา ปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับได้งามขึ้นแล้วก็เราไม่ต้องได้มาเสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีนะครับ ก็เสร็จแล้วอันนี้ผมผมนอกจากผมทำใจแล้วนะครับแล้วผมทำไว้นักนะครับ ผมก็จะมาแพ็คเป็นถุงแล้วก็ไว้วางขายตัวเองนะครับ ก็สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ลงตัวแล้วก็ผมคิดว่ามัน มันน่าจะมีประโยชน์ ต่อพี่น้องที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปทำใจได้นะครับ จะได้ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ